สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ปลุกกระแสการท่องเที่ยว ทดสอบเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถี ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน เชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนนโยบาย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี อุบลราชธานี เมืองสี่มหัศจรรย์ สี่แสง สี่อิ่ม สี่การพัฒนาประเทศ เพื่อนำพาการพัฒนาอุบลราชธานีให้เกิดความยั่งยืน วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ บ้านเกษมหมู่ที่ 1 ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นายพิสดารประดา พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี นางสาววรางคณาอินทรเจริญ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นางคำประภัยรักษาขันธ์ พัฒนาการอำเภอตระการพืชผล ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานี บริษัทประชารัฐรักษามัคคี สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และบริษัท Local อะไรจำกัด ดำเนินโครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน การพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว กรมการพัฒนาชุมชน ได้ส่งเสริมการดำเนินโครงการหมู่บ้าน otop เพื่อการท่องเที่ยว และชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถี เพื่อใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ด้วยการพัฒนาหมู่บ้านให้มีความพร้อม ที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ดึงเสน่ห์ของชุมชน มาสร้างสรรค์เป็นสินค้าและบริการ ผ่านโปรแกรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย เชื่อมโยงการท่องเที่ยวกระแสหลัก ที่เป็นแอ่งใหญ่ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาสัมผัสเสน่ห์ของหมู่บ้านที่เป็นแอ่งเล็ก ในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน สามารถดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชน ในเชิงภาคปฏิบัติในพื้นที่ได้มากขึ้น การเตรียมความพร้อมด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อจำหน่ายให้เพียงพอต่อนักท่องเที่ยว ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภายในประเทศ และการกำหนดเส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชน ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล เพื่อให้น่าสนใจเป็นแรงขับเคลื่อนชุมชน otop นวัตวิถี ให้มีศักยภาพในทุกๆด้าน มีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวใน 6 ประเด็น ไม่ว่าจะเป็น 1. การพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว 2. การปรับปรุงภูมิทัศน์ 3. การพัฒนาสำรับอาหาร 4. กิจกรรมการท่องเที่ยว 5. การประชาสัมพันธ์ชุมชน และ 6. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยได้ดำเนินกิจกรรมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวดังนี้ กิจกรรมการท่องเที่ยวบ้านเกษม มีทั้งสิ้น 5 กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชมพิพิธภัณฑ์ สะพานแขวน สักการะท้าวเวสสุวรรณ เยี่ยมชมกลุ่มทอผ้า และเรียนรู้ขั้นตอนการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ เยี่ยมชมกลุ่มจักสาน เรียนรู้ขั้นตอนและทดลองทำ 4. เยี่ยมชมกลุ่มข้าวกล้องงอก เรียนรู้กระบวนการทำข้าวกล้องงอก และเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนา และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโปรแกรมการท่องเที่ยวนี้ทำให้ชาวบ้านเกษมสามารถพัฒนากิจกรรมท่องเที่ยว และเส้นทางการท่องเที่ยวที่ตรงกับความต้องการของตลาด และสามารถบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยว ให้พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงกับความต้องการของชุมชน และตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง และเตรียมความพร้อมรองรับเส้นทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป